สวัสดีครับ
ครับ
กับจ่าเอ็มนะครับพี่ชาญครับวันนี้เราไปไหนเนี่ย
ไปเที่ยว
น่าจะไปบ้านปู่ผ่องครับ
อ๋อ
เป็นบ้านเกิดเลย
บ้านแท้ๆแล้วนะ
ใช่แต่ว่า
ไปไหนครับเมื่อกี้ดูโฆษณาไปบ้านปู่ผ่องนะครับ บ้านที่ปู่อยู่
อยู่ครับ
ปู่เกิดนะครับ
ทีมงานหลังรถนะครับ
นี่ระเบิด
สองสาวสาวบ้านคอให้ดูหน่อยโอ้โหเห็นแล้วครับพระเจ้าลี่ครับ
เราหนูกำลังไลฟ์สดนะครับ นี่ตะเบ้ด้วยคือ
มาได้เลยมันบ่
ได้ได้
ทำไมจ่าเอ็มไม่ไปกับลุงนี่เด้ครับจ่าเอ็มก็อยู่นี่เด้
เยอะเยอะ
ไปไหนครับไปบ้าน
ได้แล้วจ่าครับขอบคุณครับ
แม่ส่งมาที่สปปสมาเอาออกสั่งตรงไหนเนาะมัน
เนื้อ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 ใจเย็นเนื้อเนื้อ
สวัสดีค่ะไปไหนกันได้ไกไปบ้าน
นาลีโต้เนี่ยคิดว่าครับสกุลย่างครับ
ไปไหนเนาะลุงพลจะพาเราไปไหนเอามารอลุ้นกันเอารถตู้แซงเราเอาคนละคันคนละคัน
กำลังไปไหน
สั่งสถานการณ์สั่งสถานการณ์บัวบัวตั้งใจตั้งใจ
ไปบ้านปู่ผ่องนะครับบ้านที่ปู่ผ่องอยู่ตอน
พวกหมู่บ้านนี่ใหญ่นะนี่เนาะ
น่าจะ2-3 หมู่
เออหลายหมู่อยู่นะ
ไอ้อยู่บ้านนี่ป่ะครับ
ครับผมก็เป็น
รู้สึกว่าจะมี
นั่นละ
18หมู่บ้านอะใหญ่มาก
คนนามสกุลเดียวกันกับลุงพลนั่นแหละ
ครับผม
นี่นามสกุลวิภา
ลุงจะลงหลงไหมไม่หลงแล้วครับไม่หลง
น่าจะลงนะครับผม
ไม่หลงครับเมื่อเช้าไม่หลงนะมาทางลัด
เออมาทางนั้น
ถ้าพูดมันคือเนาะ
มาทางว่างไกลๆนั่งนี่บ่
โอ้นี่มา โอ้หลังใหญ่มาก
ใช่ครับอันนี้เรากำลังจะไป
ก็จะเฮ็ดใหม่เนาะ
ซุ่มโจมตี
หลังนี่เหรอ
โอ้ถึงแล้ว
โอ้ถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ็ดใหม่เนาะครับเนาะตะกี้สิเป็น
จากล้านเนาะเนี่ย
ครับบ้าน
บ้านน้องชายผมเองครับเพราะว่าน้อง
จากล้านครับเนี่ย
คือแต่ก่อนคือหลังนี้เลย
เป็นจักล้าเนาะน้องชายเพิ่น
นี่นะครับผมว่าเพิ่น modify ใหม่ครับทำใหม่โอ้สุดยอดมากเลยครับ
ผมมาบ้านลุงหลังเบลอเลยครับ
โอ้หลังกล้องวงจรปิดรอบบ้านครับ
ง่ายๆว่าบ้านอ่าวของลุงพล
อ๋อบ้านเอาของลุงพลมาครับผม
เอาไปว่าอะไรครับ
นี่นะครับ
ก็น้องของพ่อนั่นแหละ
อา
ภาษาอีสานเขาเอิ้นเขาจะเอิ้นอ่าว
เวลากินข้าวก้อนมาทำ
อ่าวอาหน้าเบานี่นะครับ
น้องเอ็ม
มีคนอยู่ป่ะ
ให้ดูดีข้าง
ก็แม่นี่แหละครับอยู่ครับน้องชายเพิ่นไปอยู่ประจำ
แล้วตอนนี้ใครอยู่ที่นี่ครับยังไม่รู้เหมือนกัน
ลุงลงแล้วลุงลงแล้ว
ถึงแล้วนะครับถึงแล้วไม่ไกลครับใกล้ๆนะครับ
โอ้โหปู่ทำไมบ้านสวยขนาดนี้ สวยมากเลย
ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว ลุงไอโฟนอยู่กับเอ็มนะ มาแล้วรถตู้ก็มาแล้ว
ตะกี้อยู่หันมันบาดเก่า
อยู่ในดุมนะครับตามไป347แล้วครับนี่นะครับไปดูที่บ้าน
กลายเป็นป้ายยางไปแล้วนะ
นี่นะครับ
พากันปล้นเสบียงมาสั่นนะครับผมตอนนี้ก็เคยพากันไปปล้นเสบียงนะครับ โดยมีทหารนำทีมนะครับผม
นี่ยังแหววะ
ยุงนี้
นี่ยังไงวะ
ยุงนี้นานแค่ไหนครับปู่
เนี่ยอยู่คุกนี่แหละ
โอ้
อ๋ออยู่จำจุ่มจุ่มๆนี่แหละติ
นี่น้องไส้หลาน้องสาวหลา
โอ้บ้านหลังนี้น้องสาลาเด้
อยู่ไรหมองได้เพิ่นน่ะอยู่โค้งหัวมี โค้งกลางบางไง
เป็นก้อนดีเนาะท่านบ้านแท้หาปลา
หมอเกษตรเพิ่น
ไปรักไก่ตีท่านนะครับพอผมนี่ครับนี่คือผู้บงการอยู่เบื้องหลังนะครับ
ว่าท่านมีว่าท่านมี
100 ปีแล้วว่าพูด
เดี๋ยวจะข้าวข่อยบุละเฮ็ด
เราเขาตามข้าวปูคุณนะ จักปีละปู
เนาะเห็นเนาะหมายว่า40 50 ปี
เรานี่มีประวัตินะครับผม40 50 ปีพุ่นนะครับผม
เกือบร้อยเกือบร้อย ยุงฉางนะครับ หรือว่าเล้านะครับ ภาษาอีสาน
เจ้าน้องสาวหลา พูดอ้วน
อ๋อลุงอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็ก
มา
เอาน้ำมนต์นี่แหละ อ๋อ ถึงย้ายไปอยู่นู่นใช่ไหม
อยู่ตั้งแต่กี่ปีครับพี่สาว พี่สาว ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตรงนั้นคนหรือ
ผู้นี่แม่นเพิ่น
สี่ครับ
เที่ยวไปเที่ยวมาบ่
ที่กับมามากับเรื่อย
เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
แบบสองครับ
โตพามา
อยู่แล้วครับ
มาตลอดมาตลอดมาทุกปีนะ น้องพี่กายเพิ่นก็มา มากับอันสาวกับพ่อกับแม่พากัน
เอาขึ้นมาดูอยู่ครับผม
ฮะ
ขึ้นมาดูคือพาผมไปรักไปทั้งหมดเหรอ
หลายปีแล้ว หลายปีแล้วหลายปีแล้ว
จบใช่ไหมก็อีก
มาตลอดมาหา
เดี๋ยวปีใหม่
เรามา
ปีใหม่กันมา
ญาติพี่น้องอยู่ที่หลายเนาะรู้เลยมาหาพี่
ต่อไปแล้วก็ เราก็ไม่มาแค่นี้ที่นี่ทีเดียวเนาะ บ้านวังเยี่ยมด้วย
บ้านบางเยี่ยม
ก็มาบ้านนี้ด้วย
มาบ้านคอ
เดี๋ยวคนจะสงสัยว่าลุงพลทำไมอยู่ตัวคนเดียวไม่ตัวคนเดียว
โอ้โหครอบครัวใหญ่มาก
ผมก็ถึงบอกว่า ตระกูลผมก็ไม่ใช่ตระกูลเล็ก
ครับ
บ้านนาคูนเต็ม
บ้านนคุณว่าก็
นาคูนว่าบ้านน้อย
ๆว่าใครจะ
บ้านน้อยบ้านใหญ่
นามสกุลวิภา
ที่ว่าใครจะมาย่ำยีก็ย่ำยีได้
ครับ
ถ้าเกิดว่า มีใครมาทำให้ วงตระกูลเราเสียหายเนี่ยมันไม่ใช่เสียหายน้อย
บ้านนาคูนบ้านน้อยบ้านใหญ่
ตระกูล
นี่ก็จะมาอยู่ได้เนี่ยแต่ยังมาไม่ถึงนี่บ้านนคู
เพราะว่ามันเป็นตระกูลที่ใหญ่แล้ว
เนี่ยไปรับเอา
เรื่อง
ไม่ไปพ่อไป
ชื่อเสียงวงตระกูลเนี่ยเราจะไม่มีใครเหยียบย่ำ คนดีก็ต้องเป็นคนดีแบบนั้นครับ
ตระกูลนี้ไม่เคยมีไม่มีเคยมีประวัติอย่างนี้ แต่อยู่นาคูนก็ไม่เคยมี เลยว่าไม่เป็นไม่ได้หรอก
ปู่อ่ะ ปู่แกเป็นปราชญ์แกเป็นปราชญ์ชาวบ้าน สมัยก่อนนะสมัยก่อนจะเป็น คนที่มีชื่อเสียงมาก
ครับ
คนทั้งอำเภอพลสุวรรณจะรู้จักท่าน
ที่เราจะไปวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
พอคน มาตามแม่มาแม่เอามาเอา พ่อใหม่อะ
ปู่
อันที่พ่ออุ้ยอินพ่ออุ้ยปู่ใหญ่
ปู่ปู่ ปู่ของปู่ปู่ของย่า มันเป็นแม่
เลยตามแม่มาตามแม่มาอยู่บ้านคอน
แต่จริงตระกูลจริงก็อยู่บ้านละคูณ
สืบสกุลอยู่ ขึ้น ซื้อเอา เผาถ่านแต่ก่อนเผาถ่านเนี่ยเผาถ่านขายได้1,000 2,000ก็ซื้อไร่ซื้อนาท่องละ
ไปอยู่นู่น
1,000 2,000
ไปอยู่บ้านกอกๆเหมือนอยู่คนเดียวเนาะ
อันนี้ไปอยู่คนเดียวบ้านกองไปอยู่ทำไมคนเดียว คิดว่าอยู่ไม่ได้มาอยู่บ้านคอก็ได้จะแบ่งให้
เพราะว่าที่พออยู่ได้ครับที่พออยู่ได้เนอะ
ครับ
ที่อยู่ได้ใจยาก
ก็เหมือนกับ เหมือนกับที่ไป ซื้อบ้านซื้อที่ปลูกบ้านตรงนั้น
ครับ
คืออยู่ในบ้านมันคับที่มันคับใจด้วย
อ๋อ
ที่คับใจเราอยู่ไม่ได้ ถ้าอยู่นอกสบายใจเราก็อยู่ได้
ต่อ
เห็นไหมเห็นสภาพบ้านผมนะ
ต่อไม่มีฝาบ้านก็อยู่ได้
ใช่
เข้าใจ
มันสบายใจไงเราอยู่แบบไม่ต้องยึดติดเลย มันดูเหมือนละครชีวิตเนาะ
ทีแรก
แต่มันเป็นเรื่องจริง
ใช่
ทีแรกท่านคิดว่าโอ้ตอนออกน้ำทีวีนะคิดว่าโอ้บ้านเขานั่นพอไปดูจริงๆเฮ้ยมันไม่มีฝานี่วะ มันไม่มีฝาเลยก็เลยคุยกับหลานผู้ที่นั่นว่าเออเราพาเดี๋ยวให้มันอันนั้นค่อยไปสร้างให้ พอดีอยู่ๆมาก็เลยมีคนมาเสนอสร้างให้นะก็เลยว่าเออ
ไปสร้างคือค่อยว่าเอามาอยู่บ้านเฮาแล้วก็มี
ไม่ถ้าเกิดมาไม่ได้เพราะว่าอยากอยู่นั่นนะอยากอยู่ลูก ก็อยู่ด้วยลูกก็ไม่อยากมา
น้องน้ำมนต์ว่าจะไปไหนคุณพ่อจะพาไปไหน เพราะว่าจะมาอยู่บ้านวังเยี่ยมกับคุณพ่อของ
อันนี้คือน้องสาวปู่คนที่
คน
สุดท้องนี่บ้านหลังนี้
คน สุดท้อง
คนที่สองสุดท้องตัวนี้แหละ ที่ไซส์บ้านเลขที่บ้านเกิด บ้านเลขที่70ปกติบ้านหลังเก่าที่ พ่อของเกิดมันจะอยู่ตรงนั้นก็รื้อมารื้อออกมาย้ายมาอยู่ตรงนี้
เนี่ยต้นลุงเพชรขึ้นนะบอก บักเลย
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ